ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาประกาศนะครับผมผู้โชคดีเนาะที่ได้โค้ดนะครับวันงานแข่ง ROV สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นใครกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปเลยนะครับอย่างเช่นคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับที่เป็นกิจกรรม skin ของไอยานะครับก็ยังไงฝากตามไปช่วยดูฝากไปช่วยกดไลค์หน่อยละกันนะครับผมนะก็อยากให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจกันหน่อยนะทุกคนนะเออสำหรับตรงนั้นนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่คลิปแจกโค้ดหรือว่าคลิปสุ่มรางวัลนี่คนกดไลค์น้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศผู้โชคดีเนาะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเลือกไว้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดทั้งหมดนะครับว่าโค้ดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็สุ่มรางวัลสุ่มแบบไหนนะครับวิธีการยืนยันตัวยืนยันตัวแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงรางวัลก่อนละกันนะครับรางวัลจากกิจกรรมการแจกโค้ดของผมตรงนี้นะครับผมนะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามแบบนั่นเองนะครับผมนะก็แบบแรกนะครับผมนะจะเป็นโค้ดที่มาเป็น หนึ่งพันหกร้อย คนแรกนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนาะมันจะ fix เลยนะครับว่า skin เนี่ยจะมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะผมไปมาทั้งสองวันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองเนี่ยมันจะมีโค้ดแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับผมนะก็คือมันจะมีแค่สามโค้ดเท่านั้นนะครับผมนะสลับตรงนี้เนาะก็นี่จะขึ้นรางวัลให้ดูนะครับส่วนนี้อันนึงนะครับผมนะจะเป็นกิจกรรมการเล่นเกมสามเกมนั่นเองนะครับผมนะ ห้าพัน คนแรกเนาะตรงนี้ก็จะมีมาด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นพวกตาอัญเชิญเนาะแต่ว่าตาอัญเชิญที่เมื่อเห็นตัวเนี้ยมันจะได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมนะก็คือได้ทั้งท่าเต้นได้ทั้งกรอบได้ทั้ง รูปโปรไฟล์ได้ทั้งอะไรแบบนี้ก็คือได้หมดเลยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีรางวัลที่ผมจะแจกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนาะอันนี้นะครับผมจะเป็นกล่อง skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับในกล่องนี้นะครับผมจะลุ้นตาอัญเชิญ skin อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าลุ้นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับในกล่องนั้นมันจะมีตาอัญเชิญ skin Ultimate ตาอัญเชิญ skin Legend แล้วก็สุดท้ายนะครับตาอัญเชิญเอ่อ skin Heroic นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ผมก็บอกไม่ได้นะว่าทุกคนเอาใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะได้อันไหนนั่นเองนะครับผมนะก็ของรางวัลจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามอย่างแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกเนาะผมได้ทำการสุ่มผู้โชคดีและสุ่มโค้ดนะครับทั้งหมดที่ผมมีเนาะก็คือสิบสองคนนะเพราะว่าวันนี้ผมไปมาด้วยนะครับก็เลยหาเพิ่มมาได้อีกสองคนนะครับผมนะก็ผมจะแจกทั้งหมดสิบสองคนนะครับแล้วตอนนี้ผมได้ทำการสุ่มมาแล้วเนาะแล้วโค้ดที่ผมสุ่มเนี่ยผมสุ่มทั้งหมดนะครับทุกคนที่ได้รางวัลไปเนี่ยจะไม่สามารถเลือกโค้ดได้เลยนั่นเองนะครับผมบางคนได้ skin บางคนได้ตาอัญเชิญอย่างเช่นกรอบรูปโปรไฟล์หรือแบบนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะเกิดการวุ่นวายขึ้นเนาะว่าเอ้ยพี่เพราะไม่งั้นน่ะทุกคนก็คงจะอยากได้ skin ทั้งหมดเนาะผมก็เข้าใจว่าเออทุกคนก็คงอยากได้ skin ทั้งหมดแต่ เราก็ผมก็หามาได้เท่านี้นะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ง่ายๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นเนาะผมสุ่มผู้โชคดีมาหนึ่งคนนะฮะและทีนี้ผมก็จะสุ่มรางวัลโค้ดต่อเลยนะครับว่าเอ้ยผู้โชคดีคนนี้เนี่ยได้โค้ดอันไหนไปนะครับโดยใช้รูปแบบสุ่มเหมือนกันนะทุกคนผมไม่ได้ว่าเลือกว่าเอ้ยคนนี้อยากได้ skin ผมก็เอา skin ให้นะไม่ใช่แบบนี้นะผมก็ใช้ระบบสุ่มเหมือนกันโอเคอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลแล้วก็วิธีการสุ่มแล้วก็โค้ดเนี่ยน่าจะเคลียร์แล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาประกาศผู้โชคดีเลยนั่นเองนะครับผมว่าใครที่ได้มากนะครับสำหรับสิบสองคนนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปโพสที่แฟนเพจก็ดูส้มเหมือนเดิมที่ทำภารกิจเมื่อวานเลยได้เลยนะครับก็ยังไงนะครับให้มายืนยันตัวตนนะครับผมนะสำหรับผู้โชคดีเนาะให้มายืนยันตัวตนนะครับผมใต้โพสนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปพร้อมกับส่งโค้ดไปให้นะครับผมนะโอเคก็ผู้โชคดีนะครับทั้งหมดสิบสองคนก็จะเป็นตามนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ยินดีด้วยนั่นเองนะครับผมที่ได้รางวัลไปเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมนะที่เข้ามาร่วมสนุกกันเนาะเพราะว่ามีคนร่วมสนุกคือเยอะมากนะครับสองร้อยกว่าคนน่ะผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนร่วมสนุกเยอะขนาดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจขนาดนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้อีกนะครับผมก็รอติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนั่นเองนะครับกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะทุกคนนะเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็คอยอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคส่วนใครที่ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกดีๆแบบนี้อีกนั่นเองนะครับนะส่วนโค้ดนะครับผมนะก็แนะนำเนาะว่าให้ทักมาเร็วๆนะทุกคนนะเพราะว่าอย่างน้อยอยากให้ทักมาก่อนวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเพราะผมไปเห็นแวบๆมาเนาะว่าโค้ดเนี่ยมันอยู่ได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับส่วนการใส่โค้ดนะครับใส่แบบไหนใช่ไหมทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็ลองใส่โค้ดไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดที่ผมใส่เมื่อวานเนี่ยมาขึ้นให้ดูอีกทีนึงเผื่อบางคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนั่นเองนะครับผมนะเผื่อแบบใส่ไปเป็นเอาโค้ดนะครับก็ใส่ในรูปแบบปกติเลยนะครับสั่ง ใส่ในเอ่อพวก item code แบบปกติเลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าโค้ดเนี่ยมันก็จะจำกัดนะว่าหนึ่งครั้งเนี่ยใส่ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับโอเคที่ผมจะใส่ให้โชว์ตรงนี้นะครับผมนะมันจะเป็นโค้ดกล่อง skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมนะพอใส่เข้ามาเนาะมันก็จะเป็นกล่องลุ้น skin แบบนี้เลยนั่นเองนะครับในกล่องเนาะมันก็จะมีตาอัญเชิญทั้งหมดนะก็จะเป็นตาอัญเชิญ Ultimate Legend แล้วก็ Heroic นั่นเองนะครับแบบนี้เนาะแล้วสุดท้ายนะครับมันก็จะสุ่มให้เราอีกทีนึงนะครับผมว่าเราอ่ะจะได้ตาอัญเชิญอันไหนไปนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าในโค้ดนั้นที่ผมใส่ไปเนี่ยผมได้เป็น Heroic นั่นเองนะครับนะส่วนใครที่ยังไม่ใครที่มี skin ในนั้นครบหมดแล้วเนาะมันก็จะสุ่มเป็นเอ่อคัมภีร์ขั้นสูงมาให้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการประกาศผู้โชคดีนะครับก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแบบนี้มาแจกฟรีเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกันไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.